เขากำลังเตรียมพื้นที่อยู่นะคะ เพื่อให้มันมีฐาน ด้านล่างรองรับนะคะ ตอนนี้นะคะคือเขาก็เตรียมนะคะที่จะยก ตู้น็อกดาวน์ลงมาแล้วก็เตรียมพื้นที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปวางไว้บนพื้นที่ตรงนี้นะคะ เวลาที่เราจะเปิดร้านนะคะ เราก็ต้องหาร้านน้ำแข็งรอบๆด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องให้เขามาส่งน้ำแข็งตลอดเลยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ พวกถังน้ำแข็งเขาจะให้ยืมถังน้ำแข็งเลย ถ้าเราสั่งน้ำแข็งเขาตลอดนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเอง ตอนนี้นะคะเขาก็แกะสติกเกอร์ที่ติดพวกแบบกระจกมาออกนะคะกันแตกนะคะ เร็วมากเลยตอนนี้แค่ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วก็ลงเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นตู้ขนาดสามเมตรคูณสองเมตรนะคะ พื้นที่จะวัดจากด้านนอกเนาะ ก็เพียงพอเลยค่ะ คือ ทำเคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีโต๊ะเล็กๆให้ลูกค้านั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าเข้าประตูตรงกลางตรงนี้ได้นะคะ นี่นะคะคือเขาก็ยัดตัว วัสดุที่จะ ทำพื้นนะคะ ให้มันแบบเท่ากันนะคะ เพราะว่ามันมีช่องว่างอยู่ด้วย ตอนนี้เขาก็ไปงัดกันอยู่นะคะ ใส่เข้าไปแล้วนะคะ เพื่อให้มันเข้ากัน ตอนนี้นะคะเขาก็วางตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็เก็บรายละเอียดให้ด้วยนะคะเช็ดกระจกทุกอย่างพื้นด้านใน เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จแล้วกันค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็เช็ดทุกอย่างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เป็น finish look แบบนี้ ปิ๊ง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 เดี๋ยวพลอยพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ เป็นกระจกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะวางเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดประตูตรงนี้เขามีมุ้งลวดให้ด้วยนะทุกคน ถ้าจะเปิดทีนนะคือง่ายมากๆเลยนะคะ ตู้นี้เราทำแค่สิบวันเท่านั้นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆนะคะ บริษัทนะคะก็ส่งป้ายมา ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะติดป้ายเลย แล้วก็ติดแอร์ด้วยนะคะ อันนี้มีอยู่ในแพ็กเกจของ TEA INN นะคะ เดี๋ยวพลอยพาทุกคนเข้าไปในร้านกันนะคะ พี่เนมนะคะ ชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบล
น้องเบลจะประจำอยู่ที่นี่เลยนะคะถ้าใครอยาก่มาชิมฝีมือน้องเบลก็มาได้เลยนะคะ
น้อง ใช
สาขารามคำแหงนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่
อยู่ปากซอยเลยนะคะ
ใช่หาง่ายมาก
ให้ทิปตรงนี้ได้ด้วยนะคะ <laughs> น่ารักมากข้างในมีลูกปัดด้วย ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ built-in แล้วก็เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ไปเลี้ยงเดียว
ตรงนี้ก็คือเราจะมีตู้เย็นด้วยนะคะ เพื่อที่จะเก็บชาต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น sink ด้วยนะคะ ที่สาขานี้เขาทำ sink ด้วยนะคะ เพื่อที่จะล้างอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นถังน้ำแข็งนะคะ
เป็น built-in เข้าไปเลยค่ะ ประหยัดเนื้อที่
ร้านแค่สามคูณสองเมตรเองนะคะ
นี่นะคะก็มีพนักงานนะคะ มีเมนูนะคะน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสเปรี้ยวหวานเราสามารถปรับระดับความหวานได้ด้วยค่ะที่นี่นะคะนี่เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยสีสวยด้วย วันนี้ขายดีไหมคะ
ดีครับ
วันนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ บอกเลยที่นี่นะคะได้ทั้งเครื่องดื่มอร่อยนะคะ แถมก็ยังทำให้เราสวยสุขภาพดีแบบนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ